โอเคแต่เนาะตอนนี้มัน มาถ่ายรูปบายเรียบร้อย เฉียบเลย อ่าของทีมงาน พลัสโกลาวแต่เนาะ อ่า โอเคเบิ่งเวลายังยังสามสิบนาที ไปเดี๋ยวจะไปถ่ายได้ป่ะนี่ นำนำคนไปเลยเด้อ เพื่อนนั้นเพื่อนนี่ แมนโอเค ออกไปข้างนอกก่อนแต่เนาะ ไปหับทีมงานขึ้นรถก่อน มันอยู่ไสนี่ เกียรติสี่ เกียรติสี่มาบนจุดเช็คอินเหมือนเดิมแต่เนาะ เดินทาง เดินทางไปสู่ รถบัสทุกท่านไปครับไปรถบัส อ่าอันนี้แม่น ทาง Terminal Twenty-one อืม Terminal ก็คือ เป็นอาคารสนามบินอาคาร ต่างๆ Terminal หนึ่ง Terminal สอง Terminal Twenty-one เนาะก็จะมีแต่ละประเทศเป็นตะวันจำลองไว้ว่า ไปเที่ยวต่างประเทศสินะอ่า แล้วมันในห้างนี่มีประเทศได้นี่ได้นี่นะ มันก็จะมีแต่ละสันแต่ละสัน สันที่หนึ่ง สันจีนี่ เกี่ยวกับปารีสมันก็มีแต่ปารีสมาเลยนะแต่เนาะ สันจีปารีสสิ สันสันหนึ่งสิก็จะเป็น เรื่องของอิตาลี เนาะสันสองก็ โตเกียวสินะ สันสามสันสี่สันห้าขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เนาะอันนี้คือว่าถึงว่าห้าง Terminal Twenty-one ที่ กำลังพาเฮนพามานี่แหละครับ เนาะตอนนี้ก็ เตรียมคนไปขึ้นรถแล้วบัดทีนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น gate เป็น gate กันเนาะ gate gate ก็คือทางออก gate คือทางออกกันเนาะ ตัวนี้ก็คือ อ่าเฮามาแต่ละ gate แต่ละ gate เขาจะเข้า gate ได้ออก gate หาบ่โอ้ยก็ว่ากันไป อันนี้คือ ทีมงานส่วนหนึ่งก็มาแล้วล่ะ มาขึ้นรถแล้วทางหลัง เนี่ย อ่ารถบัสเท่ากับถ่ายอยู่นี่แหละเนาะ